สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านคะ วันนี้เป็นวันปฐมนิเทศ และต้อนรับผู้ปกครองทุกท่าน ณ โรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ก็จะตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ช่วงเวลาที่สำคัญนะคะ สำหรับวันนี้งานของเราจะเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ท่านผู้ปกครองคะ วันปฐมนิเทศมีความสำคัญอย่างไรนั้น แน่นอนค่ะ ทุกๆหลักสูตรนะคะ ที่โรงเรียนอัสสัมชัญของเราได้มีขึ้น และผู้ปกครองได้ให้ความไว้ใจและตอบรับเป็นอย่างดี วันนี้จึงมีวันปฐมนิเทศขึ้นมานะคะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตร English Program และ Chinese English Program ค่ะ วันนี้ผู้ปกครองทุกท่านมาถึงที่นี่แล้ว ก็ขออนุญาตนะคะ เรียนนำให้ผู้ปกครองทุกท่านจะได้พบกับภรดามานิตสกลทวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถม ท่านจะมาพูดคุยกับผู้ปกครองทุกท่าน ให้ทราบถึงนโยบาย ทิศทางการบริหารโรงเรียน และแนวทางการจัดการเรียนการสอนค่ะ ขอเรียนเชิญผู้ปกครองทุกท่านได้รับชมรับฟังค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองที่เคารพรัก โรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถม ภายใต้การบริหารงานของมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย เราให้ความสำคัญกับการให้การศึกษาแก่เด็กและเยาวชน มีเป้าหมายที่ชัดเจน มุ่งเน้นที่จะให้นักเรียนนั้นมีคุณภาพ เป็นคนเก่งและเป็นคนดี รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม โรงเรียนยังได้ส่งเสริมความก้าวหน้าทางด้านภาษาและเทคโนโลยี เพื่อให้นักเรียนนั้นมีความพร้อมในทุกๆด้าน และที่สำคัญ เราจะต้องให้การศึกษาที่เหมาะสมกับวัยของพวกเขาด้วย โรงเรียนได้มีการปรับและก็พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ไปสู่มาตรฐานสากล โดยได้รับการรับรองมาตรฐานสากลจาก Common European Framework of Reference for Languages หรือ ซี อี เอฟ อาร์ เพื่อวัดมาตรฐานทางด้านภาษาให้กับนักเรียนทั้ง สี่ ทักษะ การฟัง การพูด การอ่าน และก็การเขียน ในส่วนของหลักสูตร English Program ได้รับการรับรองจาก Cambridge International School ประเทศอังกฤษ อีกทั้งโรงเรียนยังได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอนภาษาจีน ทั้งในหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตร English Program และหลักสูตร Chinese English Program โดยอ้างอิงมาตรฐาน Youth Chinese Test หรือ วาย ซี ที ให้มีคุณภาพสูงสุด ในวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเราที่ได้เริ่มต้นปีการศึกษาใหม่ ท่ามกลางสถานการณ์ปัจจุบัน สิ่งแวดล้อมของโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สิ่งที่โรงเรียนของเรายึดมั่นตลอดมานั่นก็คือ Labor Omnia Vincit ความวิริยะอุตสาหะนำมาซึ่งความสำเร็จ
We're going to show you why we're in one of the best school in Bangkok.
โรงเรียนของเรายังมุ่งเน้นและพัฒนาผู้เรียนทั้งครบ ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ และสังคม เพื่อให้นักเรียนนั้นมีความขยันหมั่นเพียร มีความพยายามที่ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก กล้าคิด กล้าทำ กล้าพูด และกล้าแสดงออก เพื่อสามารถนำสิ่งต่างๆที่ได้รับจากคุณครู จากประสบการณ์ทั้งในและนอกห้องเรียน ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ภายใต้แนวคิด Ensuring your child's well-being, happiness, and fulfilling learning experience is what drives A C P towards the twenty-first century. การดูแลเอาใจใส่นักเรียน ให้มีความเป็นอยู่และสุขภาวะที่ดี มีความสุข และได้เติมเต็มประสบการณ์ทั้งภายในและนอกห้องเรียนนั้น คือแรงขับเคลื่อนโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมของเรา ความเป็นอยู่และสุขภาวะที่ดีนั้น ไม่เฉพาะแค่ด้านสุขภาพร่างกายแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เรายังรวมไปถึงสุขภาพจิต สุขภาพทางอารมณ์ การเข้าสังคม และสุขภาวะที่ดีด้านวิชาการของผู้เรียนอีกด้วย เราเชื่อว่าถ้าเด็กๆได้รับการดูแลฟูมฟัก ให้มีความสุขในแต่ละวันได้แล้วนั้น พวกเราจะสามารถทำให้เขานั้นได้เรียนรู้และก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืนได้ โรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมของเรายังคงเน้นในเรื่องของการเรียนรู้แบบ Active Learning การมีส่วนร่วม การให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง การใส่ใจนักเรียนเป็นรายบุคคล และการเคารพในความแตกต่างให้มากขึ้น โรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมยังได้ส่งเสริมในเรื่องของกิจกรรมที่สร้างเสริมทักษะชีวิต ทักษะทางสังคม และการพัฒนาด้านอารมณ์ ควบคู่ไปกับความรู้ทางวิชาการ เพื่อให้เด็กๆได้รับประสบการณ์ที่สมบูรณ์และน่าจดจำมากยิ่งขึ้น นำไปสู่การพัฒนาศักยภาพของคณะคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนของเรา ให้มีความพร้อมอย่างเต็มที่ โดยมีบุคลากรมืออาชีพ ทั้งในด้านการเรียนการสอน การดูแลเอาใจใส่นักเรียนอย่างเต็มความสามารถ เพื่อตอบสนองทักษะ และความต้องการของผู้เรียนในยุคดิจิทัล และเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การศึกษาที่มีคุณภาพไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพียงลำพังจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่จะต้องอาศัยความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดระหว่างโรงเรียน ครอบครัว และชุมชน จึงให้ขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองในการสื่อสาร การพูดคุย และการติดตามการเรียนของบุตรหลานของพวกท่าน อย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมกันพัฒนาบุตรหลานของท่าน และเด็กๆ ให้เติบโตขึ้นเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขในชีวิต ในนามของคณะภารดา คณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถม ขอส่งความระลึกถึงและคำขอบคุณอย่างจริงใจมายังผู้ปกครองทุกท่าน ที่ได้ให้ความไว้วางใจโรงเรียนของเราให้เป็นสถานที่ในการพัฒนาศักยภาพและดูแลบุตรหลานของทุกท่านในช่วงเวลาอันสำคัญนี้ ท้ายที่สุดขอพรจากพระผู้เป็นเจ้า แม่พระอัสสัมชัญองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียน นักบุญหลุยมารีกิยองเดอมองฟอร์ต ผู้ก่อตั้งคณะภราดาเซนคาเบียน ได้โปรดอำนวยพร พิทักษ์รักษาให้ผู้ปกครองทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิต และมีครอบครัวที่ดีตลอดไป ขอบคุณครับ
และในลำดับต่อไปนะคะ ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถม ท่านจะมาทักทายผู้ปกครองทุกท่าน พร้อมกับสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่ท่านอยากจะฝาก อยากจะบอกผู้ปกครองทุกท่านในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ได้พบกับท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมค่ะ ภราดาภูวรินทร์เข็มรัตน์อนนท์ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพ ในโอกาสอันสำคัญนี้ผมขอถือโอกาสกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปีการศึกษาใหม่ของโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถม ด้วยความยินดี ปีการศึกษาใหม่นี้เป็นการต่อยอดการเรียนรู้เนื้อหาทางวิชาการ และการพัฒนาการของเด็กในทุกๆมิติ ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และคุณธรรม จริยธรรม เราขอขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจให้โรงเรียนได้ดูแลบุตรหลานของท่าน และขอเชิญชวนให้ทุกท่านเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์ประสบการณ์ การเรียนรู้ที่ดีให้กับเด็กๆ ผ่านการสื่อสาร พูดคุย และร่วมมือกับคุณครูอย่างต่อเนื่องในทิศทางเดียวกัน ท้ายที่สุดนี้ขอพรจากแม่พระอัสสัมชัญองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียน โปรดพิทักษ์รักษาให้ผู้ปกครองทุกท่านมีความสุข ประสบความสำเร็จในชีวิต และมีครอบครัวที่ดีตลอดไป
ท่านผู้ปกครองคะ จากนโยบายและทิศทางการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนั้น ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการและท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมค่ะ และช่วงเวลาที่สำคัญต่อไปค่ะ แน่นอนค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านจะได้พบปะพูดคุยกับคุณครูประจำชั้น และคุณครูผู้ช่วยประจำชั้นค่ะ ทางโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมของเรา ขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่าอย่างยิ่ง ให้เกียรติ มาร่วมงานวันปฐมนิเทศและต้อนรับผู้ปกครองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ